อุ๊ยเกิดอะไรขึ้น เปิดคำพูดเจ้าขุนที่ทุกคนฟังแล้วเป็นห่วงเลย เดินเส้นทางวงการบันเทิงตามรอบพ่อแม่สำหรับน้องเจ้าขุนจักรพัฒน์วัฒนศิลป์ลูกชายปิ่น เกตมณีเจเจตรินเราจะเห็นผลงานเพลงของเจ้าขุนอยู่เรื่อยๆ และเคลื่อนไหวเรื่องราวต่างๆผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว @เจ้าคุณ อย่างล่าสุดเจ้าขุนได้ไลฟ์สดอินสตาแกรมซึ่งมีบางช่วงบางตอนที่แฟนคลับบอกว่าดูขุนแล้วมีความสุข ทางด้านเจ้าขุนบอกว่าจริงๆผมพยายามผมอาจจะไม่มีความสุขก็ได้ครับตอนนี้ ผมพยายามให้แฟนคลับดูผมแล้วแฮปปี้หวังว่าทุกคนจะขำนะครับ งานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับหลายคนที่ฟังแล้วอดเป็นห่วงไม่ได้เลยล่ะค่ะ